สวัสดีพี่น้องทุกคน ไมค์จาก We Are the Saints ครับ ผมมีข้อความอีกฉบับหนึ่งที่ได้รับมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้ว และผมก็เก็บไว้อยู่พักหนึ่ง แต่ผมก็ได้รับการยืนยันว่าพระเจ้าต้องการให้ผมนำข้อความนี้ออกมาเผยแพร่ครับ และนี่เป็นทั้งการเตือนความจำ เป็นคำเตือน และเป็นการตักเตือนแก้ไขแม้เถอะ แต่ก็มีข่าวดีด้วยเช่นกัน ผมแค่อยากจะถวายเกียรติและความรุ่งโรจน์ทั้งหมดแด่พระเจ้าของผม และพระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูคริสต์ เพราะทุกสิ่งเป็นไปได้เพราะพระองค์ นี่เป็นข้อความ rhema ที่ผมได้รับจาก jesus comes dot com ซึ่งที่นั่นมีหน้า rhema เป็นข้อความสุ่มที่ผมได้รับมา และผมก็มักจะเก็บไว้ก่อน รอการยืนยันหรือถ้าพระเจ้า ข้อความเหล่านี้มักจะถูกส่งมาในเวลาที่ผมไม่คาดคิด และผมก็จะอ่านมันอย่างตั้งใจทุกครั้ง เพราะผมเชื่อว่าทุกข้อความอาจจะมีความหมาย หรือคำแนะนำบางอย่างที่สำคัญสำหรับชีวิตของผม ผมจึงเลือกที่จะเก็บข้อความเหล่านี้ไว้เสมอ เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการพิจารณา และยืนยันความถูกต้องของเนื้อหานั้นๆ หรือถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมรู้สึกหนักแน่นในจิตวิญญาณ ผมก็จะรู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องพูดออกมา และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ผมได้รับข้อความเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา มันน่าทึ่งมากที่ข้อความเหล่านี้มักจะมาเป็นกลุ่มๆ และผมก็รู้ว่ามันถูกจัดกลุ่มไว้ด้วยกัน ซึ่งทำให้ผมเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ หัวข้อนี้สำคัญมาก ดังนั้นพระกายของพระเจ้าจะได้รับข้อความนี้ ข้อความนี้เป็นข้อความที่ได้มาจาก Trumpet Call of God โดยผู้รับใช้ชื่อทิโมธีเมื่อปี สองพันห้า ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเดือนมกราคม สองพันห้า เอาละ ผมจะเริ่มเลย พระเจ้าตรัสแสดงนี้ ให้ความจริงเป็นที่ประจักษ์เกี่ยวกับผู้บริสุทธิ์ของเรา ของขวัญล้ำค่าที่สุดของเรา เด็กน้อยที่เรารักทั้งหลาย เมื่อหนึ่งในเด็กน้อยเหล่านี้จากสายตาของเจ้าไป อย่าโศกเศร้า เพราะพวกเขาได้กลับบ้านแล้ว แต่จงโศกเศร้าเพื่อตัวเจ้าเอง เพราะอัญมณีล้ำค่าได้ถูกนำไปแล้ว ดูเถิด ขุมทรัพย์ที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ถูกซ่อนไว้ก่อนเวลาอันควร เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของคนเช่นนี้ ดังนั้นเราผู้ที่ออกมาจากอาณาจักร ผู้ที่ยังคงไร้มลทิน ผู้ซึ่งชีวิตถูกตัดขาดก่อนเวลา จะได้กลับไปหาพระองค์ ผู้ที่พวกเขาจากมา เพราะเด็กน้อยเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องหลับไหลในความตาย เพราะโทษของบาปคือความตาย แต่พวกเขายังคงอยู่ในความบริสุทธิ์ และโอ้ช่างเป็นสุขเหลือเกินสำหรับผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ เพราะพวกเขาจะได้เห็นหน้าของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แก่ทุกคนที่ทำร้ายหรือฆ่าเด็กน้อยเหล่านั้น และแก่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการกระทำนั้น ว่าจะเป็นการดีกว่าสำหรับพวกเจ้า ถ้าหินโม่ผูกคอเจ้าไว้ แล้วเจ้าถูกโยนลงไปในทะเลลึก ดีกว่าที่จะต้องทนรับความพิโรธของเราต่อเด็กน้อยเหล่านี้ เพราะเรามองเห็นแล้วว่าเจ้าทำร้ายและทารุณพวกเขา เจ้าฆ่าของขวัญที่เรามอบให้ และด้วยการกระทำนั้น เจ้าก็ได้ฉีกตัวเองออกจากอาณาจักรสวรรค์ เจ้าถูกขับไล่ออกไป และจะยังคงอยู่นอกประตู เว้นแต่เจ้าจะกลับใจอย่างแท้จริง และบริสุทธิ์ใจ พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้การกลับใจของเจ้าสมบูรณ์ เพราะเราบอกความจริงแก่เจ้าว่า ทุกคนบนโลกที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ล้วนยากจนและว่างเปล่าอย่างยิ่ง เพราะครั้งหนึ่งเจ้าเคยมั่งคั่ง ร่ำรวยเกินจะบรรยาย และในเวลานั้นเจ้ารู้จักอาณาจักรสวรรค์ เพราะในเวลานั้นเจ้ารู้จักอาณาจักรสวรรค์เหมือนเด็ก แต่ตอนนี้เจ้าเติบโตขึ้นแล้ว และแสงสว่างของเจ้ากำลังจางหายอย่างรวดเร็ว เมื่อวิถีทางของโลกนี้ฉุดเจ้าลงสู่เหวลึก เพราะฉะนั้นจงกลับมาหาเราอย่างถ่อมตนและสำนึกผิด และจงมาหาเราเหมือนเด็ก เพราะไม่มีทางอื่นใดที่เจ้าจะผ่านเข้าไปได้ พระเจ้าตรัสดังนี้ นี่เป็นคำตักเตือนที่รุนแรงมาก มันชัดเจนในตัวเอง ใครก็ตามที่ทำให้ลูกๆของเราหลงผิด เป็นคนแรกๆที่จะต้องมาหาเราในเรื่องนี้ แต่ก็เช่นกัน เจ้ารู้ว่าพระเจ้าตรัสเกี่ยวกับการห้ามฆ่า และผู้ที่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นจงระวังให้มาก นั่นเป็นทางลาดที่ลื่นมาก สำหรับฉันแล้วนะ และสำหรับพระเจ้าแล้ว การฆ่าก็คือการฆ่า ลูกๆของพระองค์ ลูกที่พระองค์รักนั้นมีคุณค่าและอยู่ใกล้หัวใจของพระองค์มาก และ รู้ไหม ฉันไม่อยากเป็นคนที่ กลายเป็นคนใจแข็งกระด้าง วิ่งตามวิถีทางของโลกนี้ แม้จนถึงที่สุด เพราะการลงโทษนั้นรุนแรงมากๆ แต่ตามที่คุณเห็นใกล้จะจบแล้ว จงมาหาพระองค์ กลับใจใหม่ มาหาพระองค์ แล้วพระองค์จะเติมเต็มให้คุณ พระองค์จะดูแลคุณ และพระองค์จะช่วยคุณด้วยใจที่ถ่อมตน อย่างที่เปาโลกล่าวไว้ เดี๋ยวฉันจะใส่คำคมไว้ในคำอธิบายด้านล่าง มันสอดคล้องกับเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นการแก้ไขมากกว่า ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้นเมื่อหลายปีก่อน คุณรู้ไหม มันง่ายสำหรับฉันที่จะทำตามสิ่งที่โลกพูด และเหมือนกับยอมรับในสิ่งที่รัฐบาลพูดเกี่ยวกับสิ่งที่อนุญาตให้ทำได้ในระบบสาธารณสุขของพวกเขา หรือเกี่ยวกับการดูแลร่างกายของคนบางกลุ่ม ว่าพวกเขาสามารถทำอะไรกับร่างกายตัวเองได้บ้าง นี่เป็นการตักเตือนที่หนักแน่นมาก เป็นการตักเตือนที่เข้มงวดจริงๆ เพื่อพาผู้คนกลับสู่ทางตรงและทางแคบ โอเค ทำให้เส้นทางของคุณตรงเถอะ ไม่มีพื้นที่สีเทาในเรื่องนี้เลย ดังนั้นต้องระวังให้มาก ขออวยพรคุณตอนนี้ และหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยใครบางคนได้จริงๆ ถ้าคุณได้ยินสิ่งนี้และยังไม่รู้จักพระเจ้า ฉันขอร้องอย่างจริงใจ ให้คุณเชิญพระเยซูเข้ามาในใจ และสำนึกผิดในบาปของคุณ หันหลังกับวิถีชีวิตเดิมของคุณ และใช้ชีวิตตามแบบของพระคริสต์ ขอให้พระองค์ทรงนำทางคุณ และเป็นพระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ และพระองค์จะทรงทำเช่นนั้น พระเจ้าตรัสว่า หากเจ้าร้องทูลหาข้า ข้าจะตอบเจ้า ข้าจะมาหาเจ้า คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในโบสถ์ก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ให้คุกเข่าลงและร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจ พระองค์จะทรงตอบคุณ พระองค์จะทรงตอบคุณอย่างแน่นอน และคุณจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงทำด้วยความถ่อมใจและจริงใจ เพราะพระองค์ทราบดีว่ามีอะไรอยู่ในใจคุณ ทันทีที่คุณร้องทูลหาพระองค์ พระองค์ก็อยู่ตรงนั้นแล้ว อาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ และเหล่าทูตสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์ที่คุ้มครองคุณ หรือที่นำทางคุณ หรืออะไรก็ตามที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้คุณ ทันทีที่พวกเขาเห็นว่าคุณเข้าสู่สภาวะนั้นในใจ ปั้ง พระเจ้าก็อยู่ตรงนั้น พระองค์พร้อมแล้ว พระองค์พร้อมแล้วจริงๆ ถ้าคุณเคาะประตูของพระองค์ พระองค์จะเปิดรับคุณแน่นอน ถ้าคุณเรียก พระองค์จะตอบคุณ เอ่อ พระองค์ไม่ได้ประสงค์ให้ใครต้องพินาศหรือถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลย ถ้าคุณกำลังหมดแรง ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าพอแล้ว คุณทนไม่ไหวแล้ว คุณไม่อยากทำต่อไปอีก พระองค์จะทรงสัตย์ซื่อและจริงแท้ พระองค์จะมาหาคุณ พระองค์จะตรัสกับคุณ มอบหัวใจทั้งหมดของคุณให้พระองค์เถิด และด้วยสิ่งนี้ขออวยพรคุณ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะ ชาโลม